มือเราเจ็บใช่ไหม ครับ ต้องรีบแก้ไขเลย เราทำการยิงตึ้งหมดเคลื่อนไปแบบนี้ใหม่ แบบแรกนะ ดูแบบแรกก่อนนะ ก็การถอยอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง การปฏิบัติก็จะสั่งนะยิงเซตไกล เนี่ยแค่นี้ หนึ่งนัดกึ่งบรรจุเก็บปืนใส่ซองมือบาดเจ็บเหมือนกันเนี่ย มือบาดเจ็บนะ ปิด ยิงไม่ได้ดูนะนะทำยังไงหลักการเดิม นะครับ ถอย เก็บปืนใส่ซองนั่ง unload เก็บอุปกรณ์เห็นไหมคือการแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าจะหมดอย่างเดียวนี่มันยิงนัดแรกไม่ได้เห็นไหมครับ นี่ในนี้มีประโยชน์หมด นะ เออนั่นแหละทำแล้วเออนั่นแหละ เซตไกลยัง
ยังครับ
ทำตรงนั้นแหละ เก็บปืนในซองแล้วก็ แม็กเปล่าเสียเข้าไปสองนัดเสียเข้าไปแค่นั้นเอง เสียไหมพร้อม
พร้อม
มือบาดเจ็บนะครับเปิดฉากสองแก้ไขไปนะครับกระสุนหมดเปลี่ยน ถอยหลังมาหาที่กำบังพร้อม
พร้อม
อัพ เดี๋ยวมันมาแล้วมองด้วยมองมาด้วยทีนี้สไลด์คืนนะสไลด์ที่เอวสไลด์ที่เอวดียิง อ่า unload เห็นไหมแก้ปัญหาได้ดีใช้ได้ อืมพวกลักไก่เนี่ย
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เปิดฉากสองมือบาดเจ็บ reload ใหม่พร้อม
พร้อม
เดี๋ยวนี้อัพ ไปดูมองด้วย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 เร็ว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 มันมาแล้วเร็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 ว unload เอาเลย ครับ โจทย์สองนะครับเปิดฉากหนึ่ง ติดขัด เปลี่ยนซอง นะครับบรรจุใหม่ ready up ดีถอยมาถอยมาถอยมาดีเป็นซองใหม่ลงมือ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  <laughs> นี่มือไม่ได้ <laughs> มือบาดเจ็บอยู่นะเออ แหมลืมตัว unload unload แหมจะเอามือซ้ายทันที <laughs> แหม ไม่ได้
ต้องมัด